คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะ แต่คลิปนี้เป็น Special คลิปค่ะ หรือคลิปพิเศษนั่นเองนะคะ ที่พอดีว่าอาจารย์ไปเขียนเอาไว้ใน Facebook Fanpage ของกิ่งฟ้าเองว่ามีคนอยากให้ทำดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือไม่นะคะ ก็เขียนกันเข้ามาหลากหลายคนเลยว่าอยากให้ทำกิ่งฟ้าก็เลยจัดให้ตามคำขอนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางนะคะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆที่มอบให้กับแฟนช่องนะคะสำหรับดวงรายเดือนทุกๆเดือนยังคงทำให้ต่อเนื่องไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่อันนี้แค่เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะเป็นพวกพี่หินนะคะ หรือหินมงคลนั่นเองแล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆนะคะ คุณสามารถไปติดตามดูได้ใน playlist ที่อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้ากดเข้าไปใน playlist Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม สองร้อย เกือบ สามร้อย episode แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับฟังรับชมกันได้เพลินๆนะคะ เพราะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูดวงครึ่งปีหลังของคุณกันเลยดีกว่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีพิจิก Embrace โอ้ไพ่ขึ้นสวยเชียว Not sure นะคะ Knights of Cups, The Empress, Three of Wands, Two of Cups, The Hangman, Six of Swords, Page of Cups, Seven of Cups, The Sun, Four of Cups, Ten of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Queen of Pentacles พลังงานสวยมากราศีพิจิก โอ้ สวยจริงๆ โอเค อ่ะ อาจารย์บอกแบบนี้เลยนะ <laughs> ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้แปลว่าดวงของคุณขึ้นมากนะคะ เป็นดวงที่มีโอกาสได้รับความโชคดีเป็นอย่างมากนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะว่าเป็นดวงของการที่มีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนดีมากๆ เพราะว่าเป็นพลังงานที่ว่า จะมีคนคอยอุปถัมภ์ มีคนคอยช่วยเหลือ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีงานวิ่งเข้าชนค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ มีงานเข้ามาหลากหลาย มีหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างที่ต้องทำ แต่ถ้าคุณอดทนและลุยต่อไป คุณมีโอกาสที่จะเจอความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะคะ มีคน มีคนแบบ มีคนคอย สนับสนุนเราไม่พออาจจะแปลว่ามีคนเห็นผลงานที่เราทำศักยภาพในการทำงานของคุณทะยานขึ้นสูงขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้นั้นนะคะก็อย่าขี้เกียจนะคะ มันอยู่ที่เรา สู้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ พลังงานถัดไปมีโอกาสที่จะมีความก้าวกระโดดในชีวิตมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่คุณเองอาจจะมีการ เดินทางแล้วโชคดีก็ได้ หรือว่ามันแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ สถานที่ทำงานที่อยู่อาศัยก็เป็นได้เป็นได้หมด เพราะว่าพลังงานมันมีการแบบ ก้าวกระโดด มีการก้าวหน้า หรือไม่งั้นก็แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางก็เป็นได้นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าสมมติคุณเป็นคนที่หมั่นกระทำความดี หรือว่าอาจจะเป็นการที่สวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่ให้ร้ายใครนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าความดีนั่นแหละของคุณจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณได้ดีมากๆ มีอะไรคอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีโอกาสได้รับข่าวดี หรือว่าเจอสิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิตของคุณอย่างมาก พลังงานคุณขึ้นสวยมากเลยอ่ะ เป็นพลังงานของความว่าสมบูรณ์แบบนะคะ บางทีสมบูรณ์จนกระทั่งคนอิจฉาเราก็เป็นได้นะคะแต่บอกเสมอนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันสามารถขึ้นลงได้เสมอนะคะ ขอให้คุณเองอยู่ตรงกลางหรือเดินทางสายกลางแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านะคะ ไม่หลงระเริงไป แล้วก็ไม่ไม่เศร้าจนดิ่งสุดนะคะ พยายามควบคุมสติแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอน เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Swords, Five of Cups, Page of Swords, Queen of Pentacles, Temperance ในเรื่องการงานของคุณนะคะ บางท่านอาจจะมีงานเข้ามามากกว่าหนึ่งงาน บางท่านอาจจะแบบมีงานอาชีพหลักและมีอาชีพเสริม บางท่านอาจจะแบบมีการขยายธุรกิจ บางท่านอาจจะแปลว่ามีงานก็คือมีร้านหน้าร้านด้วย มีทำออนไลน์ด้วย บางท่านอาจจะแปลว่าในหนึ่งงานของคุณเป็นพวก multitasking ทำอะไรหลากหลายอย่างมากๆต้องต่อสู้เยอะนะคะ คือคนเราเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่แบบผิดหวังเสียใจปะปนกันไปบ้าง หรือมีเรื่องที่เราต้องแก้ไขปัญหาเยอะก็มีนะคะ คือบางเรื่องของคุณเนี่ยอาจจะแปลว่ามีเรื่องเครียดในเรื่องงานอยู่บ้างนะคะ เกิดขึ้นอยู่บ้าง แต่มันจะเป็นความเครียดที่มันไม่ใช่ความเครียดที่ไม่ดีค่ะ มันเป็นความเครียดที่คุณกำลังแบบทำทุกอย่างให้ดีขึ้น พยายามวางแผนหรือพยายามปรับปรุงการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ ก็เลยบอกว่าอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไป ถ้าเรามองว่าเราทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วเราไม่ต้องเสียใจผลจะออกมาดีไม่ไม่ดีก็ตามแต่ขอให้คุณทำเท่าที่ไหวละกันนะคะ คนเราสามารถปรับปรุงตัวเองได้แก้ไขได้อยู่ดีนะคะ ช่วงนี้ให้เรามาระวังแค่เรื่องคำพูดนิดหน่อยนะคะ คือบางทีเราอาจจะต้องดีลกับคนที่เขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่เขาเขาเขาน้อยกว่าเรา หรือว่าเขาอาจจะเพิ่งมาเริ่มทำงานหรืออายุการทำงานเขาน้อยกว่าเรา หรือว่าคนที่เขาเด็กกว่าเราให้เรามาระวังช่วงนี้นิดนึงละกัน เพราะว่าบางทีบางครั้งบางทีเรามีปัญหากับคนที่อายุอายุงานน้อยหรืออายุน้อยกว่าเราก็เป็นได้นะคะ แต่นอกนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าถ้าจะเป็นก็คือเรื่องอารมณ์เรามากกว่า พยายามควบคุมสตินิดนึงละกันนะ แต่นอกนั้นก็ในเรื่องการสื่อสารการเจรจาอาจารย์กลับมองว่ามันมีโอกาสที่จะพูดแล้วมีโอกาสรับทรัพย์จากความสามารถเราด้วยซ้ำไป หรือบางท่านอาจจะเป็นพวกแนวคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นการแบบทำงานวิ่งเต้นต่างๆก็ดี บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องพืชสวนไร่นานะคะเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคนะคะหรือว่า import export นะคะเกี่ยวกับต่างประเทศการแปลภาษาเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นอาชีพที่ต้องดูแลผู้อื่นดูแลหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลช่วยเหลือผู้อื่นนะคะจะค่อนข้างดีมากเป็นพิเศษนะคะดีมากๆเลยเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์เลยบอกว่ามีคนคอยโอบอุ้มคุณมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยแบบ back up คุณอยู่นะคะเมื่อยามที่คุณทุกข์ร้อนก็ประหนึ่งว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราอย่างมากพลังงานขึ้นสวยมากจริงๆมีการก้าวกระโดดในชีวิตอาจารย์เลยบอกว่ามันมีสิ่งที่ท้าทายเข้ามาในชีวิตของคุณอีกหนึ่งอย่างหรือมากกว่านั้นก็เป็นได้เลยบอกว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องคิดวางแผนใหม่ต้องปรับปรุงต้องพยายามมากอีกหน่อยนึงนะต้องต่อสู้ต้องสู้ๆอีกนิดนึงนะเดี๋ยวมันทำสำเร็จแน่นอนเพราะว่าดวงของคุณมีการพัฒนาไปในทางที่ดีมากๆอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีคนยื่นโอกาสเข้ามามีคนคอยสนับสนุนที่ดีเลิศมากๆอืมไม่ธรรมดานะคะดวงเราราศีพิจิกไม่ธรรมดาจริงๆอาจารย์บอกเลยดีมากๆค่ะอ่ะฉะนั้นสู้ต่อไปค่ะอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆค่ะพลังงานขึ้นสวยจังเลยน่าอิจฉาอ่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างอ่า The Star ขึ้นมาเลยนะคะ Queen of Cups The Lovers Eight of Pentacles โอ้พลังงานขึ้นสวยด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องการเรียนนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ บางคนอ่ะอาจารย์เข้าใจแหละ บางคนอาจจะแบบมีความรักระหว่างการเรียนก็ไม่ผิดอะไร ถ้าการเรียนของเราไม่ได้ drop ลงนะคะ เหมือนแบบบางคนเนี่ย พอมีความรักปุ๊บปุ๊บเราไปโลกสดใสมากเลย เราลืมทุกอย่างเลยนะคะ มันกระทบเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องทุกอย่างเรื่องหาเงินไปหมดเลย ฉะนั้นต้องมีสติในเรื่องความรักนิดหนึ่งสำหรับบางท่านนะคะอ่าแต่ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์คะหนูโสดอยู่เลยค่ะ หรือว่าตอนนี้หนูแยกแยะออกค่ะ มีความรักก็ได้หนูเรียนก็ดีเหมือนกันค่ะ อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะ อาจารย์สบายใจนะคะ แต่เอาเป็นว่าแค่คำเตือนเฉยๆมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นเพราะอันนี้เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะอ่าฉะนั้นพลังงานของคุณมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ ถ้าคุณมีความพยายาม บางท่านอาจจะมีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะคะ ดีหมดเลยบางท่านอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ บางท่านอาจจะแบบมีแนวข้อสอบมา หรือว่าไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อรู้แนวข้อสอบ อ่านหนังสือเพิ่มเติมโดยภาพรวมนะ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจมีโอกาสสอบผ่านได้สูงมากๆ เรียกว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณพยายามต่อไปทำให้สุดความสามารถและคุณจะไม่เสียใจทีหลังแน่นอน สู้ๆนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยอาจารย์ขอไม่พูดอะไรมากมาย เพราะว่าพลังงานมันขึ้นดีโอเคไหมพูดมากเจ็บคอนะคะนี่พูดมาหลายคลิปแล้วนะคะ เจ็บคอของจริงนะ <laughs> โดยภาพรวมเลิศดีมากๆค่ะทำต่อไปทำต่อไปนะคะอ่าบางท่านเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำได้ทั้งสองอย่างจ้าดีเลิศเลยดีมากๆด้วยนะคะอ่าบางคนเนี่ยเด่นในเรื่องการเรียนมากเลยนะบางทีอาจจะแบบมันเป็นหนึ่งเป็นดาวคณะเดือนคณะอันเนี้ยดีมากเลยนะคะอ่าเรามาดูต่อโอ้บางท่านเนี่ยอาจจะไปเรียนภาษาเพิ่มเติมก็เรียนได้นะคะบางท่านอาจจะรอเวลาที่จะไปเมืองนอกอยู่ก็รอเวลาให้ฟ้าเปิดประเทศเปิดนิดนึงนะคะให้โควิดมันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยไปแล้วกันเนาะอ่าเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงิน The World ขึ้นมา Three of Cups King of Cups โอ้โหไพ่ขึ้นสวยจริง The Wheel of Fortune Justice ขออีกใบหนึ่ง โอ้ไพ่ขึ้นสวยจริงๆ Nine of Cups พลังงานของชาวราศีพิจิก ปังปูริเย่มากค่ะ เงินเข้ามาดีมากค่ะ เงินเข้ามาจากความสามารถย้ำนะ มาจากความสามารถ เพราะช่องอาจารย์อาจารย์บอกเสมอว่าอาจารย์เน้นทำมาหากินนะคะ ไม่เน้นแนวพวกแนวเสี่ยงโชคหรือการพนันใดๆนะ เพราะว่าบางทีอันนั้นมันมันเสียได้ แล้วก็มันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะอ่าจะจะเล่นก็ไม่ผิดเป็นเป็นสิทธิของคุณ แต่อาจารย์มองว่าพลังงานของคุณมันเกิดจากความสามารถ เจอจากการที่คุณพยายามทำมาหากินอดทนพยายาม พลังงานของคุณบางท่านอาจจะมีการขายบ้านขายรถขายที่ดินได้หรือปล่อยเช่าได้ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้มรดกตกทอดหรือว่าได้เงินจากความสามารถเงินอาจจะเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง หรือบางท่านอาจจะมีสองอาชีพหรือมากกว่านั้น ก็เงินเข้ามาดีเงินเข้ามาสะพัดมากๆ มีโอกาสมีเงินเก็บบางท่านที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคนะคะสื่อออนไลน์อสังหาช่วงนี้จะค่อนข้างดีมากกว่าเดิม หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องผดุงความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องอยู่ในศาลอะไรเงี้ยข้าราชการต่างๆ ค่อนข้างโดดเด่นหรือแม้กระทั่งอย่างที่อาจารย์บอกสื่อออนไลน์ต่างประเทศเด่นแบบเด่นมากๆนะคะแล้วก็เรื่องการเงินของคุณไม่มีปัญหาอะไร คือมันเหมือนกับว่าบางท่านเนี่ยถ้ามีปัญหาอาจจะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็ได้แต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าคุณหมุนเงินคล่องหรือว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะแปลว่า เอ่ออาจจะมีการซื้อของใหม่ๆเข้ามาบ้านมาปรับเปลี่ยนบ้านปรับเปลี่ยนธุรกิจเป็นได้หมดคือเงินที่หมดไปมันจะหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นเพื่อต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าเอ่อเพื่ออยู่อาศัยก็ได้บางคนแบบอุ้ยอยากได้บ้านอย่างวันนี้อะไรเงี้ยก็ใช้เงินอย่างมีสติแล้วกันแต่โดยภาพรวมการเงินของคุณเลิศมากไม่มีปัญหาเอาจริงๆป้าดูตั้งแต่ <laughs> หลายราศีมาราศีพิจิกค่อนข้างปังปุริเย่มากๆเลยนะคะดวงเด่นแบบเด่นจริงๆอืมสวยงามมากๆก็ขอให้คุณเอ่ออย่าอย่าหลงระเริงกับคำทำนายของอาจารย์เพราะว่ายังไงก็ตามแต่ต้องพยายามอดทนต่อไปแล้วก็ดวงมันเปิดฟ้ามันเปิดแล้วขอให้คุณพยายามต่อไปด้วยเช่นกันการเงินของคุณดีมากนะคะเลิศมากๆนะคะอ่ะแล้วก็เรามาดูในเรื่องความรักสำหรับคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hermit King of Pentacles มันไปเรื่องอื่นหมดเลยนะในเรื่องความรักบางท่านเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะแปลว่า lucky in love นะคะอ่า lucky in love lucky in game มาในเวลาเดียวกันไม่ได้ในเวลาเดียวกันนะคะเพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะมันมีคนเข้ามาก็จริงแต่ดวงของคุณอ่ะพอไม่มีคู่อ่ะหมายความว่าบางคนที่โสดสนิทอยู่แล้วนะอ่าพอคุณไม่มีคู่ดวงของคุณมันไปโฟกัสเรื่องอื่นไงคือความคิดของเราไปโฟกัสฉันต้องหาเงินให้ได้ฉันต้องมีงานที่มั่นคงฉันต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ฉันต้องเรียนให้ดีเราไปโฟกัสถูกจุดมันเลยกลายเป็นว่าดวงของคุณเด่นแต่ถ้าคุณมีความรักบางทีมัน drop ลงได้เพราะว่าเราโฟกัสผิดจุดนะคะให้เรามาระวังตรงจุดนี้แล้วกันแต่ความรักถามว่ามันจะมีเข้ามาไหมบอกเลยว่ามีแต่มันจะเป็นความรักที่แบบไม่ผูกมัดอะค่ะมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ออกไปเรื่อยๆมันก็เลยบอกว่าช่วงนี้อ่าอย่าเพิ่งจริงจังกับเรื่องความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศึกษาดูใจได้มีคนเข้ามาแน่นอนแต่แค่ว่ายังไม่ใช่คนที่แบบเป็นตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าดวงของคุณตอนนี้ไปโฟกัสให้ถูกจุดก่อนเมื่อไหร่ที่คุณน่ะรักและเคารพตัวเองแล้วเราไปโฟกัสสิ่งต่างๆให้ถูกจุดมันมีโอกาสที่จะมีคนที่เป็นคู่แท้เข้ามาแน่นอนแต่พลังงานขึ้นคำว่ารอคอยนิดหนึ่งหรือว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ไม่ต้องไปใส่ใจมากในเรื่องความรักพอเราไม่ได้ใส่ใจมากกลับกลายเป็นว่าจะมีคนเข้ามาที่ดีมากๆด้วยเช่นกันแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษมีคนเข้ามาชอบหลากหลายมีคนเข้ามาให้ความสนใจเรามีคนเข้ามาคุยกับเราหรืออาจจะแปลว่ามีคนหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบคู่แท้ของเราเข้ามาก็ได้นะแต่เราเองต้องศึกษาดูใจก่อนช้าลงนิดหนึ่งไม่ต้องรีบร้อนทุกๆอย่างช้าลงไม่เสียหายอะไรถ้าเขารักเราจริงชอบเราจริงสนใจในตัวเราจริงเขาก็รอได้เราก็เช่นเดียวกันนะคะต่างคนต่างใช้เวลานิดหนึ่งนะคะในการศึกษาดูใจมีโอกาสจะเจอคนที่ใช่ค่อนข้างสูงค่ะหากเป็นคนที่ใช่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่าก็ขอให้คุณเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปอย่าลืมเราเคารพตัวเราเองมันก็มีโอกาสดึงดูดคนดีๆเข้ามาในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะเรามาดูคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะเป็นยังไงบ้าง Two of Wands ขึ้นมานะคะ Seven of Pentacles ขึ้นมา อ่า Ten of Swords ขึ้นมานะคะ อ่าต้องบอกแบบนี้นะคะบางทีบางครั้งเนี่ยเอ่อบางครั้งคุณอาจจะมีการทะเลาะกันยังไม่ทันได้คบกันอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องบางอย่างที่รู้สึกทัศนคติหรือว่าความคิดไม่ค่อยลงรอยกันนะคะมันเลยทำให้คุณทั้งสองคนอาจจะมีการบล็อกกันมีการห่างเหินการห่างหายจากกันไปแต่คุณเองยังมีคนในสต็อกค่ะ <laughs> มันแปลว่าจะมีคนเข้ามาใหม่ หรือว่ามีคนที่คุณกำลังคุยอยู่อีกคนนึงก็เป็นได้นะคะ คือคนเราเป็นคนโสดไม่ไม่ผิดที่เราจะเลือกอยู่นะคะ เราก็ต้องเลือกคนที่โอเคที่สุดสำหรับเรา พลังงานเลยขึ้นว่าคนที่มันไม่ดีมันจะสแกนออกไป คนดีๆมันจะมีโอกาสที่จะดึงเข้ามาหาตัวคุณนะคะ แต่พลังงานก็ยังขึ้นว่าต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน ยังไม่สามารถคบกับใครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะแปลว่ามีคนมาเลือกเลือกหลากหลาย แต่มันอาจจะแปลว่ายังไม่ตรงใจตรงสเปค หรือว่ากำลังศึกษาดูใจกันช้าๆอยู่ก็เป็นได้ แต่พลังงานมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่าคนที่คุณคุยอยู่ก็ให้ระมัดระวังการมีปัญหากัน หรือเราอาจจะเห็นธาตุแท้ของคนมากขึ้นในครึ่งปีหลังนี้ก็เป็นได้นะคะ ว่าเราควรที่จะคุยต่อหรือว่าหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ หรือเป็นแค่เพื่อนกันไปก่อนนะคะอ่ะเอาเป็นว่าพลังงานยังขึ้นคำว่ารอคอยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกหน่อยนิดหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อน เรามาดูสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่มีแฟนนะคะ อาจารย์จะดูรวบยอดเลยเป็นยังไงบ้าง Nine of Pentacles ขึ้นมา Five of Swords นะคะ Four of Swords Four of Wands พลังงานของคุณนะคะ คนที่เป็นแฟนกันอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก หรือบางทีบางครั้งเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวก็ดี มันจะเป็นอารมณ์ปะปนกัน วุ่นวายนิดหนึ่ง แต่ไม่ได้มีอะไรเสียหาย มันเหมือนกับว่า บางทีบางคนทะเลาะกัน แล้วก็เกิดความเข้าใจกัน บางคนแบบชวนทะเลาะกันไม่รู้ทำไม พอยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกัน <laughs> ความรักเป็นสิ่งที่เข้าใจยาก มีมีหลากหลาย มีคนมาคอมเมนต์ด้วยว่าอาจารย์คะหนูก็ไม่รู้ทำไม แฟนหนูชอบชวนทะเลาะมากค่ะ แต่สุดท้ายก็รักกันเหมือนเดิม หรือมันเป็นรสนิยมอาจารย์ก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าอย่าทะเลาะกันมากมายดีกว่า เพราะว่าบางทีทะเลาะกันมากก็ปวดหัวเครียดนะคะบางทีเอาเรื่องหลายๆอย่าง เรื่องในชีวิตประจำวันเราก็เยอะแล้ว มาทะเลาะกับแฟนอีก มันจะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะคะ ฉะนั้นพยายามควบคุมสติของกันและกันจะดีที่สุด คุณทั้งสองคนสำหรับคนที่มีแฟนไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ เผลอๆมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย อาจจะเปลี่ยนสถานะจากความเป็นแฟนกลายเป็นสามีภรรยาก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณดูเป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าเป็นเพศตรงข้ามก็ตามแต่ดูได้หมดนะคะ อาจารย์บอกไว้ก่อนเพราะว่าทุกคลิปอาจารย์ถือว่าเปิดกว้างอยู่แล้ว แล้วก็พลังงานลักษณะนี้อาจารย์เลยบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบเอ่อเหมือนจะทำความเข้าใจกับแฟนมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น มีอะไรจะคุยกันมากขึ้น แต่อาจจะต้องมีปัญหาก่อนที่จะได้ดีก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาแบบขัดแย้งกันบ้างคนเรามันแบบอยู่ด้วยกันเนาะ ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีอะไรหรอก สำหรับคนที่แต่งงานแล้วจริงๆอ่ะพลังงานขึ้นโอเคนะคะ จริงๆขึ้นตั้งแต่ต้นโอเค แต่อาจจะแบบมีเรื่องที่เราอาจจะต้องแบบเคลียร์ปัญหากันบ้างนะคะ หรืออาจจะแบบมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบุตรเรื่องลูกบ้างนิดนึงก็ได้ หรือบางท่านอาจจะมีการแบบอยากที่จะปั๊มลูกก็เป็นได้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ไปโฟกัสที่บุตรที่ลูก ต้องอย่าลืมทำหน้าที่สามีภรรยาที่ดีด้วยนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหา แต่จริงๆพลังงานอ่ะมันขึ้นคำว่าสุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ยังไปจากกันไม่ได้ ยังรักกันเหมือนเดิม ไม่มีเรื่องการหย่าร้างเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องแบบผิดศีลธรรมเข้ามานะคะ ย้ำนะว่าถ้ามันมีเรื่องผิดศีลธรรมเข้ามาอย่างเช่นนอกใจกันนะคะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ว่าจะมีปัญหาตามมาได้ หรือบางทีมันเกิดจากบุคคลอื่นมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณปั่นป่วนนะคะแต่ถ้าคุณรักกันมากพอนะคะ จับมือกันแน่นพอ อาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณจะมีความเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วมันก็สามารถไปกันต่อได้นะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมา อืม Six of Wands ขึ้นมานะคะ Nine of Wands ขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องอาการปวดหัวมากกว่า แต่ใครที่แบบป่วยอยู่ก็จะหายอะไรเงี้ยอ่ะถ้าเป็นอาการที่มันยังรักษาได้อยู่ก็ก็หาย แล้วก็มันจะเป็นเรื่องปวดหัวปวดศีรษะอ่ะบางทีบางครั้งต้องระมัดระวังอะไรมาตกใส่หัวเราหรือเปล่า หรือว่าสะดุดหกล้มนะคะ หัวฟาดพื้นอันนี้อันตรายเหมือนกันนะ หรือลื่นล้มก็ดูดีๆหน่อยละกันนะ หรือบางทีอาจจะเป็นพวกรอยช้ำต่างๆ สะดุดนู่นสะดุดนี่ หรืออาการเบื่อมันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องอารมณ์บางบางครั้งนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมสติ ถ้าเรารู้ว่าอารมณ์เราไม่โอเค ต้องดึงสติกลับมาให้ได้นะคะอ่าแล้วก็สำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุปการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นเลยนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมค่ะขาวและดำก็คือหมายถึงว่าหยินหยางนะคะมีมุมที่ดีมากพ่อแม่ที่ดีก็มีเยอะพ่อแม่ที่ไม่โอเคตามที่เราเห็นตามข่าวก็มีเยอะแต่ถึงอย่างไรก็อาจารย์ก็มองว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่รู้สึกลำบากใจหรือเดือดร้อนนะคะอย่างตัวอาจารย์อาจารย์มีพ่อแม่ที่โอเคมากๆอาจารย์จะดูแลเขาให้ดีมากที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้อีกนานเท่าไหร่นะคะแต่เอาเป็นว่าทุกๆอย่างทำที่เราไหวสบายใจเราทำแบบนั้นนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านนะคะอาจารย์แนะนำเลยว่าให้คุณทำบุญนะคะจริงๆพลังงานของชาวราศีพิจิกอะทำได้หลากหลายอย่างแต่อาจารย์อยากให้เน้นทำกับคนยากไร้อย่างตัวอาจารย์อาจารย์จะทำกับครูเชาบางคนบอกครูเชาคือใครคุณสามารถไป search Google ได้ว่าครูชาวลิตศาสตร์สมัยคือใครช่วยเหลือคนยังไงบ้างช่วยเหลือช่วยเหลือคนที่ยากไร้หลายหมู่บ้านมากๆแล้วก็ทำจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าอาจารย์ทำกับแกมา สามสี่ ปีแล้วอาจารย์ทำคลิปวิดีโอเอาไว้มีเบอร์ติดต่อและเลขบัญชีต่างๆอาจารย์เป็นแค่สะพานบุญนะคะเพราะอาจารย์เองก็ทำเองกับครูชาวลิตด้วยเช่นกันไป search ดูได้นะคะใน Google เอ่อใน YouTube นะอาจารย์ทำคลิปเอาไว้ด้วยก็มีก็คือไปอ่านใต้ description เอาเองนะคะอาจารย์เขียนแปะไว้หมดเบอร์โทรศัพท์ก็เขียนเอาไว้อ่ะก็คือเอ่อเขียนว่าอาจารย์กิ่งฟ้ากับครูชาวหรือครูชาวลิตศาสตร์สมัยนะคะลองไปหาดูนะอาจารย์ทำประจำเลยทำอาจารย์ยิ่งทำอาจารย์ยิ่งได้ต้องบอกแบบนี้นะคะเออแล้วก็อาจารย์ยิ่งมีความสุขอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปทำเองอาจารย์ให้ตังค์แต่เขาก็ไปกระจายบุญทำต่อให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะอ่าแกเป็นคนที่ใจบุญมากๆนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนจริงๆอ่ะเออต้องไปดูจริงๆว่าเออสถานที่มันเป็นยังไงแล้วแล้วแกช่วยยังไงบ้างไปดูในรายการคนค้นคนก็ได้ค่ะก็มีนะคะคุณไปดูในประวัติแกเยอะแยะมากมายคือไว้ใจได้แน่นอนก็ไปทำซะหรือว่าจะทำที่อื่นก็ได้มันมีหลากหลายที่ให้ทำได้ค่ะอาจารย์เลยบอกว่าแล้วแต่เราคือราศีพิจิกทำได้หมดเลยนะคะถ้าเริ่มจากผู้มีพระคุณเสร็จแล้วทำบุญนอกบ้านทำได้หมดเลยทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จนะคะกรวดน้ำลงดินจะยิ่งดีนะคะบทกรวดน้ำหาได้ใน Google สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะสวดมนต์แล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านด้วยจะยิ่งดีนะคะการนั่งสมาธิก็ลองหาใน Google ใน YouTube ดูว่าการนั่งสมาธิทำยังไงหรือว่าเราไปไปเรียนมาจากการปฏิบัติธรรมต่างๆก็ได้นะเราเอาเอากลับมาใช้ที่บ้านที่บ้านก็ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าขอให้คุณทำอะไรแล้วรู้สึกสบายใจทำนะคะอืม แล้วก็ขอให้คุณทำด้วยจิตบริสุทธิ์หนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงถ้าเราทำแล้วเราเกิดความโลภบุญกุศลอาจจะเกิดแต่เกิดไม่มากเท่ากับเวลาเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆอ่ะมันจะยิ่งได้บุญเยอะหรือว่า ยิ่งทำเรายิ่งได้อะเพราะว่าเวลาตัวอาจารย์ทำอาจารย์มองว่าเอออาจารย์หาได้มากเท่าไหร่อาจารย์ก็ให้พ่อแม่แล้วอาจารย์ก็แบ่งทำบุญอาจารย์ยิ่งได้กลับมาเยอะมากกว่าที่อาจารย์ให้อีกนะมันเป็นเรื่องจริงมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ชีวิตจะเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเรื่องจริงด้วยเช่นเดียวกันอ่ะแล้วก็บางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ไม่ว่าจะเป็นวาดรูปวาดเขียนถัก knitting ทำงานฝีมืออยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวฟังเพลงบำบัดธรรมชาติใน YouTube มีเยอะแยะมากมายหรือว่าละจากสื่อโซเชียลหรือเรียกว่า social detox บ้างนะคะมันจะช่วยได้เยอะนะคะหากิจกรรมยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราเกิดความสุขเป็นงานอดิเรกออกกำลังกายก็ได้อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออไม่ปล่อยเวลาว่างออกไปหรือว่าบางทีนอนก็ได้ค่ะ <laughs> มีความสุขนอนค่ะอาจารย์หนูนอนอย่างเดียวเลยนะคะนั่นคือการบำบัดบำบัดของหนูแล้วได้ได้ประมาณนั้นนะคะเอาเป็นว่าขอให้คุณมีความสุขมากๆแล้วก็หมั่นกระทำความดีคนทำชั่วได้ดีไม่มีบางคนบอกทำชั่วได้ดีมีเยอะแยะมากเลยค่ะอาจารย์ไม่จริงค่ะยังไงก็ตามแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะมาอยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วยังไงก็ตามแต่หมั่นกระทำความดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนเป็นคนดีเป็นได้นะคะแต่เราเองต้องไม่เดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกันนะอย่าลืมรักและเคารพตัวเองนะคะรักและเคารพตัวเองเมื่อไหร่นะคะมีโอกาสเจอคนดีๆหรือว่าเจอสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะขอให้คุณมีพลังงานด้านบวกอยู่กับตัวคุณนะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ